วันนี้เป็นวันที่พี่มอห้าขวบ ยี่สิบสองพฤศจิกายนครับพี่มอจะมาบอกถึงเรื่อง เดือนมกราถึง แบบ ธันวาครับ ว่า วันที่คิดออกลืมครับคิดว่าเดือนกุมภาตอนแรกครับป้าป้าป้า พี่มอจะบอกครับก็คือ เดือนแรกนะครับเป็นเดือนมกรานะครับ มกราคม หรือเรียกว่ามกราก็ได้ครับ เรียก แต่อย่าลืมเรียกว่าคม ด้วยนะกันครับ เดือนคมมีสามสิบเอ็ดวันครับ ตั้งแต่เดือนแรกถึงเดือนสุดท้ายนี่ แบบ จะมีเดือนแรกนี่จะมีคำว่าคมครับแต่เดือนสุดท้ายก็มีคำว่าคมครับเรามาท่องกันครับ ก็คือวันแรกของเดือนมกราครับ คือวันปีใหม่เสร็จแล้วก็วันครูแล้วก็วันเด็กนะครับ วันครูเป็นวันที่ สิบหก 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 มกราครับ แล้ววันเด็กนะครับ วันเด็ก วันเด็กนะครับ วันเด็ก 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 เสาร์ที่สองของ เดือน วันเด็กก่อนวันครูนะครับเสาร์ที่สองของเดือนมกราครับ วันวาเลนไทน์เป็นวันที่สี่กุมภาครับ มีมีนาไม่มีวันอะไรครับ มีนาไม่มีวันอะไรเลยครับ เมษาครับ เมษานี่เป็นวัน วัน เมษาวัน สงกรานต์นะครับแล้วก็วันอะไรอีกไหม สามเมษา มีอะไรนะ สิบสี่เมษาเป็นวันครอบครัวนะครับ ที่ครอบครัวเขาจะแห่มากันเนี่ย แห่มาดูแลกันครับ สิบสี่พฤษภาเป็นวันเกิดน้องบีมเคยดูช่องน้องบีมไหมครับช่องน้องบีม อืม ใครเคยดูช่องน้องบีมนี่ ถ่ายคลิป บอกมาเลยครับ ถ่ายมา แล้วก็ทิ้งไว้ในช่องพี่พี่มอดดูเองครับน้องๆคนไหนครับ มิถุนากรกฎาไม่มีนะครับ สิบแปด วันแม่นะครับก็คือ แปดสิงหาเท่าไหร่ สิบสอง สิงหาครับ เจ๊เบา ถูกไหม แม่มิวกับพี่หมอ ถึงแล้วครับ ต้องบอกวันเกิดด้วยนะครับ น้องๆเคยดูคลิปพี่หมอ แต่ง ชุด พ่อมือมาแบบ แบบ แบบ เป่าเค้กนะครับ เอาอวยพรด้วยนะครับ แต่พี่หมอลืมไหม ได้อวยพรนะ แต่ แต่ไม่เห็นได้เป่าเค้กเลย พี่หมอจะบอกอ่ะ คือ สิบแปดสิงหามีวันอะไรอีกไหมสิบ กันยา ตุลาไม่มีครับพฤศจิพฤศจิกายนนะครับ พี่หมอจะบอกครับ วันนี้ใกล้อีก ครั้งดีครั้งสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวเราจะเจอธันวาคมอ่ะ เดือนนี้ครับเดือนพฤศจิกาครับมีวันลอยกระทงจุดพลุกันเสียงดังมากครับ จำได้ไหมที่ไปคลิปพี่หมอไปลอยกระทงเป็ด แล้วก็ แล้วกระทงพี่หมอก็คว่ำปลามากินกระทงพี่หมอแม่มิวแล้วก็พ่อหน่อยเลยครับ แต่ของพี่หมอนี่ มันล้มแล้วแบบเหมือนเป็ดกินน้ำเลยอะ แล้วแบบปลามันก็เห็นมันมันก็เห็นของใบนั้นมันกินไม่ได้ปลา แบบว่ายมากินเต็มเลยอะ แบบมันรู้นะว่าใช่อาหารนะ แบบกินแบบ มันไม่คิดว่า แบบมันกินแบบกระจุยกระจายเลยอะ ห้าธันวาเป็นวันพ่อนะครับ แล้วก็ ยี่สิบห้า ธันวา ยี่สิบห้าธันวาครับมีเป็นวันปีใหม่ใช่ไหมคริสต์มาส ซานตาคลอสเขาจะมาแจกของขวัญครับ เสร็จแล้วก็วันอะไรอีก วันสิ้นปีครับ สิ้นปีแล้วก็ พี่มอจะให้น้องๆมาท่องปีกับ ท่องเดือนให้เราฟังเป็นร้องเพลงเลยครับ ตอนแรกนี่จะร้องเพลงอะไรก่อนครับ เดือนแล้วกันนะครับ เดือน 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 เดือนอะไรนะ เดือนก็คือเดือนมกราถึง ถึง จำไม่ได้อะมกราถึงธันวาคม มกราคมถึงธันวาคมนะครับ เรามาร้องครับ ตบมือด้วยครับ เหมือนที่โรงเรียนเลยอะที่โรงเรียนเขาให้ฟังเพลงมาแสงสม โรงเรียนพี่หมอชื่อเรียนอนุบาลแสงสมใครเคยเรียนบ้างยกมือ ใครป้าเคยเรียนนะ ทำไมป้ายกมือทำไม ทำอะไรอ่ะ ใครทำอะไรอ่ะ บอกว่าอะไร อะไร มกราคมพาเม มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคม ไม่ใช่ครับพอ ครับมกราคมกุมภาพันธ์เมษา
มีนา
มีนาคม เมษายนพฤษภาคม มิถุนายน มิถุนายนกรกฎาคม มิถุนาแล้วก็เลย
กรกฎา
กรกฎาคม มิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาเดี๋ยวคนนี้แบบร้องแบบติดกันเลยนะ แบบ ปาร้องด้วยนะร้องร้องปาร้องคนแรกเลย
มกราคม
มกรากุมภา
มีนา
มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
เมษา พฤษภา มิถุนา สิงหา
คม ไม่ใช่ต้องปาต้องแบบ ร้องให้หมอฟังก่อนหมอจะได้รู้ไง
มกราคม
ปาต้องคมกับยนด้วยนะ
มกราคมกุมภาพันธ์
แล้ว
กุมภา
กุมภา
มกราคม
มกราคม
กุมกุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์เมษา
มีนา มีนาคม
มีนาคมเมษายน
เมษายน พฤษภา
พฤษภา
คม
คม
มิถุนา
มิ ถุนายน
กรกฎา
กรกฎาคม
สิงหา
สิงหายน
คม
คมสิงหาคม
กันยา
กันยายนตุลาคม
ตุลา พฤศจิกา
พฤศจิกาพฤศจิกายน
ธัน
ธันวาคม